A Knight of the Seven Kingdoms กำลังจะฉายแล้วนะคะ มีเพื่อนจ๊อบคนหนึ่งถามมาว่าควรอ่านหนังสือก่อนดูไหม จ๊อบก็เลยมานั่งคิดว่าควรไหมนะ คิดไปคิดมาอยากอ่านเองอีกรอบก็เลยอ่าน ปรากฏว่าอ่าน 3 วันจบเรื่องแรก คือมันสนุกมากค่ะ แล้วก็เลยอยากให้คนอื่นได้สัมผัสความสนุกนี้เหมือนกัน เลยสรุปว่าอยากจะเชียร์ให้อ่านนะคะ จะมีความคิดอย่างนี้นิดนึงคือ สื่อไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหน จะเป็นหนังสือ หนัง เกม ละครเพลง หรืออะไรก็ตาม ความตั้งใจของผู้สร้างก็คือ เขาอยากให้เราเสพแบบ original ในรูปแบบนั้นๆก่อน แล้วเมื่อมีการนำมาดัดแปลงจากเกมเป็นหนัง จากหนังสือเป็นซีรีส์ใดๆเนี่ย มันก็จะมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยเพื่อให้เข้ากับรูปแบบใหม่ เช่นในหนังสือเราอ่านความคิดของตัวละคร แต่พอเป็นหนัง ถ้าไม่มีเสียงพากย์ความคิดในหัว ก็จะใช้เป็นการจับสีหน้านักแสดงหรือว่าถ่าย close up ให้เห็นว่าสิ่งที่ตัวละครกำลังให้ความสนใจอยู่คืออะไร ถึงเราจะพอเข้าใจได้เนาะ แต่มันก็ไม่เหมือนกับการรับรู้ว่าเสียงในหัวของตัวละครคนนั้นเป็นยังไงอยู่ดี คล้ายๆกับเราดูซีรีส์ที่พัฒนามาจากเกม ซีรีส์สนุกแค่ไหน ประสบการณ์หรือว่าความผูกพันที่ได้รับ ก็คงไม่เท่ากับคนที่เล่นเกม ที่ใช้เวลาหลายสิบชั่วโมงไปกับการสวมบทเป็นตัวละครเหล่านั้น อันนี้ไม่ได้บอกว่าการดัดแปลงไม่ดีนะคะ สื่อแต่ละประเภทก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปอยู่แล้ว หลายครั้งการดัดแปลงนี่แหละ ที่ดึงผู้คนให้เข้ามาสัมผัสโลกนั้นเป็นครั้งแรก อย่างจ๊อบเองก็เริ่มต้นจักรวาลนี้จากการดูซีรีส์ก่อนหนังสือเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครกำลังลังเลว่าจะอ่านดีไหมนะจ๊อบก็อยากจะให้เปิดใจ ลองเสพสิ่งที่ตัวจอร์จ อาร์ อาร์ มาตินผู้เขียนเนี่ยตั้งใจสร้างสรรค์มาให้คนอ่านอย่างเราโดยตรง ก่อนที่จะได้สัมผัสสื่อที่ดัดแปลงแล้วอย่างดูซีรีส์ค่ะ หนังสืออัศวินแห่งเจ็ดราชอาณาจักรเป็นหนังสือที่อ่านง่ายที่สุดในตระกูลเวสเทอรอสแล้ว ถือเป็นเรื่องสั้น ไม่มีชื่อคนเป็นร้อยให้จำ ไม่มีสถานที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ไม่มีมุมมองของใครคนอื่นนอกจากของดัง ศัพท์ก็ไม่ได้ยากมากเพราะว่าเนื้อเรื่องสะท้อนความคิดของดังคนเดียว แล้วดังก็เป็นแค่ชาวบ้านนะคะ ไม่ได้เป็นขุนนาง ไม่ได้เป็นนายใหญ่ ความคิดของเขาก็ค่อนข้างจะเรื่อยๆเบสิกเนาะ และลุงจอร์จก็พูดเอาไว้ว่าเรื่องของดังและเอกเนี่ยเป็นหนึ่งในเรื่องที่ลุงเขียนออกมาได้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าจะลองเริ่มก้าวเข้ามาในโลกนี้ด้วยหนังสือเล่มนี้ก็น่าจะดีนะ แล้วคุณจะได้สัมผัสความมหัศจรรย์และพลังในตัวหนังสือของลุงจอร์จจริงๆ โอกาสมาถึงแล้วนะ ใครที่เห็นเหมือนหนังสือมันหนาก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าจริงๆในหนังสือเล่มเดียวนี้เขาแบ่งเป็น 3 เรื่องก็คือ The Hedge Knight The Swan Sword แล้วก็ The Mystery Knight ซีรีส์ที่กำลังจะมาฉายเขาใช้เฉพาะ The Hedge Knight เรื่องแรกเอามาดัดแปลง มันก็จะไม่ยาวมากค่ะ ก็คือประมาณ 1/3 ของเล่มใหญ่เล่มนี้นี่แหละ ใช้เวลาไม่นานแน่นอน ใครสนใจหนังสือลองไปดูคลิป Unboxing A Knight of the Seven Kingdoms ที่จ๊อบเคยทำเอาไว้ต่อได้เลยนะ แต่ตัวใหญ่ๆติดตรงที่ตอนนี้ฉบับภาษาไทยที่ตีพิมพ์โดยแพรวสำนักพิมพ์ไม่มีขายค่ะ เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนสำนักพิมพ์เป็นชื่อ Words Publishing แล้วด้วยเนาะจ๊อบก็ลองถามไปแล้วเขาบอกว่ายังไม่มีแผนที่จะตีพิมพ์ใหม่ค่ะ แต่ว่าซีรีส์เนี่ยกำลังจะฉายมันก็เป็นโอกาสดีมากๆมากๆนะที่สำนักพิมพ์เขาจะเอามาตีพิมพ์อีกรอบนึง ใช่ไหม อาจจะต้องรอลุ้นเขาจะไม่บอกความจริงจ๊อบหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ใครที่หาหนังสือไม่ได้ ไม่สะดวกอ่านหรือว่าอยากดูจากซีรีส์ก่อนก็ไม่มีปัญหาค่ะ เรามากองกันตรงนี้ เดี๋ยวจ๊อบจะทำคลิปเล่าถึงรายละเอียดต่างๆที่อาจจะไม่มีในซีรีส์แต่มีในหนังสือให้ฟังเหมือนเดิมค่ะ เจอกันทุกสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 19 มกราคมนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ใน Westeros ค่ะ